อาร์เนอร์ปวดหัวประตูเก่งทั้งสองคน ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่พลพรรคหงแดงเนี่ยกำลังฟอร์มฮอตสุดๆครับ เพราะว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็นำเป็นจ่าฝูงแบบห่างเลย ส่วนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็ลงเล่นมา ห้า เกมชนะรวดทั้ง ห้า นัดครับ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเปิดแอนฟิลด์ชนะแชมป์เก่าอย่างมาดริดไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับเรียกว่าเป็นการแก้แค้นครับ เพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันเก้า เนี่ยลิเวอร์พูลไม่เคยชนะมาดริดเลยไม่ว่าจะไปหรือกลับแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ครับอาร์เนอร์สล็อตก็พาทีมลิเวอร์พูลเนี่ยปลดล็อกชนะมาดริดได้นะครับ โดยในเกมเนี่ยมีไฮไลท์สำคัญก็คือเควินเคเลเฮอร์ครับเซฟจุดโทษของคลียันเอ็มบัปเป้ได้ทำให้เก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสำนักข่าวนะครับก็รายงานตรงกันว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยกำลังปวดหัวอยู่ครับว่าจะเลือกใครเป็นประตูมือหนึ่งดีครับ เพราะว่ามือหนึ่งตัวจริงเนี่ยก็คืออาริซงเบเกอร์ซึ่งมีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ใกล้จะ comeback กลับมาลงสนามแล้ว ส่วนเควินเคเลเฮอร์เนี่ยเป็นมือสองครับแต่พอได้ลงเล่นทีไรเนี่ยพ่อหมีน้อยคนนี้ก็โอ้โหโชว์ฟอร์มได้ไม่แพ้พ่อหมีใหญ่อย่างอาริซงเลยนะครับนอกจากนี้ครับเคเลเฮอร์ยังเคยสัมภาษณ์บอกว่าเขาเนี่ยก็มั่นใจในฝีมือครับและเขาก็ไม่ได้อยากเป็นมือสองไปตลอดชีวิตเขาก็อยากจะหาโอกาสลงเล่นให้มากขึ้นด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าการอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยถ้ายังเป็นลิเวอร์พูลที่มีอาริซงเบเกอร์เป็นมือหนึ่งเนี่ยเขาก็น่าจะโอกาสลงเล่นน้อยกว่าเดิมแน่นอนนะครับซึ่งก็มีข่าวว่าเคเลเฮอร์อาจจะมองหาโอกาสในการย้ายออกจากทีมไปนอกเหนือจากว่าจะได้ตำแหน่งมือหนึ่งของหงแดงมาครับแต่อาริซงเบเกอร์เนี่ยถ้าไม่นับอาการบาดเจ็บก็เป็นประตูที่เซฟสำคัญให้กับหงแดงมานักต่อนักแล้วทำให้ตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตก็กำลังเครียดอยู่นะครับว่าจะเลือกใช้ใครเป็นมือหนึ่งดีนะครับนอกจากนี้นะครับปีหน้าครับยังมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็เสริมทัพอย่างมามัดดาวิลี่ประตูทีมชาติจอร์เจียมาเพิ่มอีก ดังนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการมีประตูดีๆ สองสาม คนเนี่ยมันต้องมีคนหนึ่งที่ย้ายออกไปหาโอกาสลงเล่นหรือเปล่านะครับแต่ว่าข้อดีของแฟนๆเนี่ยก็คือว่าการที่มีนักเตะที่มันทดแทนกันได้แบบนี้เนี่ยมันก็สามารถหมุนเวียน rotation กันได้ แต่ตัวนักเตะก็อาจจะลำบากใจครับเพราะว่าตำแหน่งประตูเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ลงสนามได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับแฟนหงแดงว่าอย่างไรบ้างลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ